เผยภาพ deepal L06 รถยนต์ไฟฟ้าซีดานในเครือ changan รุ่นแรก หลังจากที่ changan แยกตัวออกจากบริษัทแม่ ก็ถือว่าแยกตัวออกจากบริษัทแม่ได้ไม่กี่วันนะครับสำหรับ changan ออโตโมบิลกรุ๊ปจากนั้นก็ทำการเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่เลยนั่นก็คือ deepal L06 โดยเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่มีการปรับโฉมใหม่หมด โดยดีไซน์ด้านหน้านะครับจะโดดเด่นด้วยชุดไฟ DRL 3 แนว แยกซ้ายขวา ซึ่งไฟ DRL ด้านบนและด้านล่างนะครับยังมีแถบไฟเส้นแนวนอน ไล่ระดับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่าง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการปรับ detail จาก deepal S05 ที่ใช้ต้นแบบจากเครื่องบินและยานอวกาศ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบเรียบหรู มือจับประตูแบบสอด และติดตั้ง LiDAR บนหลังคา และออกแบบแนวหลังคาให้รับไปยังท้ายรถ ซึ่งมีการดีไซน์ชุดโคมไฟท้ายรถนะครับเป็นสไตล์ ducktail พร้อมชุดไฟ LED Light Bar ลักษณะคล้าย deepal S05 แต่มีการเพิ่ม detail ให้ดูมีมิติมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งสปอยเลอร์แบบ Adaptive และมากับล้ออลลอย 2 รูปแบบ ซึ่งจะมีทั้งขนาด 18 และ 19 นิ้วตามรุ่นย่อย โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,905 มิลลิเมตร สูง 1,480 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตร ส่วนดีไซน์ภายในนะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูล และในส่วนของสมรรถนะและพละกำลังนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลัง 200 กิโลวัตต์ หรือ 268 แรงม้า นอกจากนี้นะครับยังมีการติดตั้งชิปเซตประมวลผล กระบวนการผลิต 3 นาโนเมตร รองรับระบบต่างๆ ภายในห้องโดยสาร และมีสื่อคาดการณ์ว่าเป็นชิปจาก MediaTek Dimensity ซึ่งถ้าดูจากขนาดและมิติตัวถังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีระยะฐานล้อเท่ากับ deepal L07 เลย แต่ว่ามิติตัวถังนะครับมีขนาดความยาวที่มากกว่า และทาง deepal นะครับก็มีการปล่อยวิดีโอ deepal L06 วิ่งทดสอบในประเทศจีน แต่ยังคงมีการพรางตัวนะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตเมื่อไหร่ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.